กินและอ้วนมีทางออกด้วยชา NATISANG อาหารทุกวันนี้ที่เรารับประทานกันส่วนมาก เป็นอาหารจำพวกขนมปัง อาหารผัดๆทอดๆ ซึ่งจะใช้น้ำมันพืชเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหาร ทำให้เราต้องบริโภคน้ำมันพืชเข้าไปแบบนี้ทุกๆวัน มาดูกันว่า เมื่อน้ำมันพืชเข้าสู่ร่างกาย ไขมันจะรวมตัวกันเป็นแผ่น ลอยอยู่ด้านบนกระเพาะอาหาร ไขมันจะถูกดูดซึม ที่ลำไส้เล็ก จากนั้นจะเข้าสู่กระแสเลือด แล้วจะถูกเก็บไว้ใต้ผิวหนังและช่องท้อง ทำให้เราอ้วนขึ้นนั่นเองครับ แต่ไม่ต้องกลัวกันไปนะครับ เรามีตัวช่วยสุดพิเศษ นั่นก็คือ ชา NATISANG รวมสมุนไพรคุณค่ามากกว่า 16 ชนิดไม่ว่าจะเป็น กระเจี๊ยบแดง ดอกคำฝอย เห็ดหลินจือ เจียวกู้หลาน และอื่นๆ มาดูการทำงานของชา NATISANG กันเลยครับ เมื่อเราดื่มชา NATISANG ลงไป ชา NATISANG จะไปทำให้ไขมันในกระเพาะอาหารแตกตัว ชา NATISANG จะดูดซึมและไหลไปตามเส้นเลือด ไปสลายไขมันตามเส้นเลือด แล้วไปสลายไขมันใต้ผิวหนัง ชา NATISANG จะทำให้คุณกลับมาหุ่นฟิต หุ่นเฟิร์ม ตัวช่วยที่แสนดีจากสมุนไพรชา NATISANG เพิ่มความมั่นใจด้วยมาตรฐาน GMP ฮาลาล และเลขสารบบอาหาร รับประกันคุณภาพ เพราะเราห่วงใยคุณ